เอาแก้มบ่พี่
นะ
แก้มบ่
แก้ม
ได้อยู่บ่
<laughs> มาค่ะทุกคน จะมาเก็บมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ เก็บเอาเองค่ะ เจ้าของสวนบอกว่าเก็บเองเลยเพิ่นว่าเนาะ โอ้ยก็อยากได้เนาะก็เลยขออนุญาตเพิ่นเก็บ เพิ่นก็บ่ได้แพงนะคะพี่น้องลูกแดงๆนะคะ พันธุ์สแนปนะคะคน เพิ่นขายเป็นกิโลจ้ะทุกคน ขายเป็นกิโล ไปเก็บเอาแตะลูกแดงๆนะคะ ลูกสมๆบ่ต้องเอามันบ่เปรี้ยวติแต่ว่าคันอยากกินนานก็สิเอาลูกสมๆเนาะ
แม่น
นี่ไง
เอาโลดเอาลูกงามๆล่ะกินน้ำค่ะ
คนไปเราจะไปเก็บฝั่งโน้นกันนะคะ พี่น้องเอ้ยมาพอสวนมะเขือเทศ
เขียวนะทุกคน
อันนี้ต้นเขาอันนี้เนาะก็เลยสิบ่เอาเด้อค่ะต้นนี้ต้นเพิ่นไปมา มา มาเก็บกัน ดูค่ะทุกคน อุ้ยสวยงาม เก็บสดๆจากต้นเลย อันที่อยู่ตรงดินคือว่ามึงค่ะพี่น้องคะสะออนไหมคะพี่น้อง เป็นคนชอบมะเขือเทศเนาะ
ขาวมะนีนะคะ
เจ้าของสวนบอกว่าเก็บเองเลย ก็เลยได้เก็บ ค่ะคุณ มันหลายค่ะนะพี่น้องเอ้ย ภรรยาไม่อยู่ ภรรยาเราบ่อยู่ น้องเอ้ยข่อยสะอ่อน เนี่ยประเทศเราต้องเก็บหมากประมาณนี้เนาะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ